สวัสดีค่ะ พบกับเบสและพี่อั๋นเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาไปชะอำกัน เราจะไปกินอาหารทะเลกันแบบจุกๆไปเลยในราคาแบบว่าน่ารักมาก เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ วันนี้เรามากันเดอะแก๊งนี่มีคนหลับไปแล้ว <laughs> ไปเลยค่ะ เราไปทางชะอำใต้นะคะ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ชิว นี่นะคะ เราขับมา จากตรงแยกนี่ก็ไกลนิดหนึ่ง แล้วก็จะมีร้านอาหารทะเลอยู่ข้างทาง นี่ ตรงนี้จะมีอาหารทะเลสดขาย จะมีเบอร์แบบนี้นะคะ เบอร์หก เบอร์เก้า เบอร์อะไรอย่างนี้ นี่เราจอดตรงนี้เลย มาถึงชะอำก็ต้องกินอาหารทะเลนะคะ นี่เรามาที่ร้านเบอร์เก้าเลย ร้านพี่พึ่ง ร้านประจำของเราเอง นี่นะคะ บรรยากาศร้านก็จะเป็นขายอาหารทะเลแบบนี้ ก็มีเมนูต่างๆ อาหารทะเลเขาก็จะขายเป็นกิโลนะคะ แล้วก็เราจะทำเมนูอะไร เราก็แจ้งเขาได้ แล้วก็พี่เขาก็จะทำให้ เขาก็จะบวกค่าทำเพิ่มไปนะคะเมนูก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็แบบมีแบบว่า กุ้งเผา ปลานึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะบวกค่าทำเพิ่มไป เริ่มต้นที่สามสิบบาท ก็จะมีสามสิบห้าสิบ แล้วก็ค่าน้ำจิ้มยี่สิบบาทนะคะ นี่เลยบรรยากาศ ไม่แพงด้วยถูกมาก ยังไง นี่มาแล้วค่ะ อาหารเราครบเลย กุ้ง หอย ปูและปลา นี่นี่นี่ปู วิธีแกะปูนะเนี่ยเราต้องแกะกระดองมาก่อน อย่างเงี้ย ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ นี่ปู แล้วเราก็เอา เขาเรียกว่าอะไรมันนะแม่ อันเนี้ย ไอเนี่ย ปอดมันเหรอ
เออ
เออ
ไม่รู้อะไร
เอาออก
ที่กอง
เนี่ย เอาออกก่อน ชุบ แล้วเราก็บีบครึ่ง นี่ กินก่อน อ่า เรามาสรุปค่าอาหารวันนี้นะคะ เราสั่งไปทั้งหมด ห้า อย่าง ก็จะมีหอยเชลล์ใช่ไหม หอยเชลล์กิโลละ สองร้อย ค่าทำอีก ห้าสิบ แล้วก็ปลากระพงตัวละ สองร้อย อันนี้ทอดน้ำปลาก็เพิ่มอีก หกสิบ แล้วก็มีปู ปูนึ่ง โลละ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ค่าทำอีก สามสิบ แล้วก็มีกุ้งขาว สามขีด อบวุ้นเส้น เพิ่มอีก ห้าสิบ บาท แล้วก็มีกุ้ง กุ้งโลละ สามร้อยยี่สิบ ค่าทำ สามสิบ บาท แล้วก็น้ำจิ้ม ยี่สิบ ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บาท โอ้โห กินกันแบบจุกมาก แต่ว่าราคาแบบว่า อื้อหือ แค่นี้เอง ใครจะมาก็แนะนำนะคะ มาชะอำใต้เนาะ แล้วก็เลยมานิดหน่อย เลยมาไกลนิดนึง เลยโรงแรมรายารีสอร์ทมาหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีคอนโดลุมพินี อยู่ขวามือเนี่ย ฝั่งซ้ายก็จะเป็นร้านอาหารทะเลทั้งหมดเลย
อันนี้เรามาเสนอ
ก็มาแวะกันได้นะคะ
ก่อนนะครับ
อ่า เรามาแวะร้านแม่กิมไลนะคะ อันนี้สาขาหัวสะพานนะคะ จะมีป้ายตรงนี้ว่าเพชรปิ่นแก้วก่อน แล้วเราก็เลี้ยวเข้ามา ก็จะเป็นร้านแม่กิมไลนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นของแห้งนะคะ นี่ของกินเยอะแยะมากมายเลย นู่นมีโซนไปถึงข้างในนู่นเลย นี่ที่รักซื้ออะไรคะ อาลัวเหรอ อันนี้ของชอบของชอบอาลัวอาลัวอาลัวอร่อย นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นของแห้งหมดเลย ซื้อไปฝากได้หมดนะคะ อืม ร้านใหญ่มาก เดี๋ยวไปเลือกของฝากกันค่ะ ที่นี่ก็จะมีอาหารแห้งขายอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ นี่น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนด ข้างในก็จะเป็นขนม นี่ มีขนมหม้อแกงด้วย นี่นะคะ ขนมเพียบเลย อันนี้ก็จะเป็นหม้อแกง จะกินอะไรก็สั่งเลย
นี่เราได้ของฝากมาเต็มเลยไปได้ของฝากแล้วกลับบ้านค่ะ
อ่ะ